สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผม ฝากติดตามผลงานคลิปนี้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผมพี่น้อง ตอนนี้ก็สี่โมงแลงนะครับผม ได้เวลาออกล่าอีกแล้วครับผม <laughs> คนล่าหนูกับทีมหนุ่มเอ่อทีมหนุ่มทุ่งกุลานะครับผม กสิภาพพี่พ่อนำมาว่างกลับครับผมวันนี้เสเบิ้งไม้นะครับผม ไม้นี่เป็นไม้หน้าเขานะครับผมก็ประมาณอาทิตย์กว่าๆนี่สิได้เกี่ยวแล้วครับผม ประมาณกลางเดือน กลางเดือนนี่มกราเนี่ยครับสิได้เกี่ยวแล้วครับผมเนาะ ห้อยกำลังดีๆครับพี่น้องเสียพี่น้องเบิ้งหมายด้วยครับเด้อ เบิ้งห้อยหนูครับติดตามห้อยหนูน้ำกันครับพี่น้องมื้อนี้ครับ ครับพี่น้องพี่น้องครับผม ห้อยหนูนะครับ มีเล็บน้อยเล็บใหญ่นะครับ ปะปนกันมานะครับ ผมผมก็คิดว่าสิมี หนูใหญ่ปนกันอยู่ครับนี่ นะครับเพราะว่ามันเริ่มแข็งนะครับมีมีห้อยหนูใหญ่ มีห้อยเล็บใหญ่อยู่ครับ ผมนี่ครับพี่น้องเห็นปะ นี่นะครับเห็นปะ มันไปทางในมันครับผม ข้างล่างมันอาจจะมีตัวแต่ว่าหนูหน่อยมันยำหลายกอนะครับ นี่ครับผม นี่ก็ผมก็ใส่นี่ครับผม นี่ครับ ปิดซ้ายปิดขวาครับผม ไก่มันเข่าทางหนาได้นะครับเด้อพี่น้อง นี่ครับผม มาลองมันครับว่าหลังนี่จะถือบ่ครับมืออื่นเนาะครับเนาะหรือว่าสองทุ่มขึ้นนี่ นะครับผมใส่ได้พี่ครับ โค้งปูนครับผมปูนนะ ไปน้ำทิ้วพุ่นครับผมปูนผ่านสารงอมๆอยู่พุ่นครับผมใส่บวงนะครับพุ่นนะครับน้ำทิ้วปลาพุ่นครับผม ปูนครับให้หน้านี่ประมาณ สิบไร่ประมาณนี้ครับมันน่าจะเกินบ่เกินนี่ครับผม ผลรถผมจอดอยู่พุ่นครับผมก็สิใส่ไปฮอดรถแล้วสิพามาขั้นกลางมาฮอดต้นตะคบนี่ น้อยหนึ่งก็สิพ่อก็สิพ่อครับ ประมาณ ใส่นี่ประมาณเอ่อผมล้อมมาเลยครับ ประมาณ เอ่อสิบห้าหลังครับผมผมใส่ไปนี่เหมาไปเลยสิบห้าหลังครับผม เนาะแล้วติดตามน้ำกันนะครับพี่น้องลุ้นน้ำกันครับผมขึ้นนี่ ว่าสิออกพยายามตอนสองทุ่มนะครับเนาะ อืมทุ่มครึ่งพักแต่ว่าให้ไปกระดุมทุ่มตุลาออกทุ่มครึ่งครับผม กันว่าส่วนตัวจะออกสองทุ่มครับผม <laughs> เอาครับผมลุ้นน้ำกันมื้ออื่นเอ่อคืนนี้สองทุ่มครับผมสิหมานบ่ เนาะ เป็นกำลังใจคนล่าหนูนะครับเด้ออย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์หรือว่ากดกระดิ่งปิ้งๆครับผม เพื่อจะได้เบิ่งคลิปใหม่ๆของคนล่าหนูนะครับมื้อนี้ลงมาทันนะครับผม อาจจะลงดนตอนเที่ยงคืนตีหนึ่งหรือว่าอาจจะลงมื้อเช้าเลยครับผมคลิปเมื่อคืนนี้ครับผม นะครับ ติดตามรับชมนะครับเด้อรอๆครับผมเป็นกำลังใจคนล่าหนูครับผมขอบคุณครับ เจอท้องขาวครับผมตัวบางไงครับ หลังแรกครับครับมายามหนูนะครับผมขึ้นนี่ ชอบพี่น้องยามป้านสารไปก่อนแล้วครับผมเดี๋ยวไป ผ่านปีศาจนะครับเนาะ รอแป๊บนึงครับ เดี๋ยวได้ครับ ยามหนูขึ้นครับพี่น้องนะ มากับป้านสารป้านสารมันก็ ติดบ่วงครับ เนี่ยบ่วงของพันสาร ของเขาอยู่เคยบัด คุณครับ ไปลุ้นน้ำกันนะครับพี่น้องทางใดติดก็สิไทยเบิ่งนะ ครับผม ไปเรื่อยๆครับ อืม หลุดอีก เดี๋ยว ขาดแล้วหลุดอ่ะ โอ้โหน่าขาดได้ หักอีกต่างหาก <laughs> พันสารพี่น้อง ใส่บ่วงครับผม ไปไปเรื่อยครับผมพันสารมันเป็นบ่วงใหม่ ครับผมพี่น้องขึ้นเดี๋ยวเขามายามหนูนะครับยังเมื่อคืน นะครับผมจะมีบ่ ผมมันยามเพราะว่าจะติดหนูหน่อยนะครับเนาะเพื่อตัดหนูหน่อยออกไป คุยหนูพี่น้องเอ้ยพันสารอยู่พูนครับผมพี่น้อง เห็นในไฟแมบๆอยู่พุ่นครับผม นี่ครับไม้เฮา นี่ครับโอ้นี่ไม้ ยามมาจนเบิดแล้วครับเหลือสองหลังสุดท้ายนี่ครับพี่น้องนี่ ที่ผมว่า ห้อยหนูมันดีๆครับเนาะ สิมีเตอบ่บ่พี่น้องเอ้ย ใส่เนาะไม้อยู่นี่ครับไม้เฮา หนูอยู่ไส กลับอยู่ไสพี่น้อง ครับอยู่ทางไหนเนาะ คือบ่เห็นกลับเฮาพี่น้อง อืม ผมใส่ไว้ทางนี้นะ พี่น้อง กลับเฮา โอ้นี่พี่น้อง โอ้นี่ครับผมเห็นแล้ว โอ้ ตัวงามครับนี่ โอ้ผมว่างไว้นี่ครับผมไปหาได้ทางพุ่นพี่น้องเอ้ยมึง คนหนูมันสิแล่นมันทางครับผม เป็นทางสามสี่หม่องครับ โอ้ยตัวงามมาแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม ตัวแรกแหกหมานมาแล้วครับผม โอ้หนูตัวงามเลยครับ นี่ครับ ตัวงามเลยครับพี่น้อง ได้ตัวเดียวเลยมั้งครับพี่น้องขึ้นหนูน้อยอีกสามสี่ตัวครับผมใบไทยเบิ้งนะครับหนูน้อยแต่พี่น้องเสียเวลาครับผมเดี๋ยวไปเบิ้งตอนสรุปเข้าบ้านเลยนะครับเนาะติดตามหลังต่อไปครับพี่น้องครับนี่นี่ครับผมตัวงามมากเลยครับผมได้ยักสิบตัวด้วยทันทีคืนนี้เนาะ <laughs> ไปพี่น้องติดตามหลังต่อไปครับสวัสดียามเช้าครับผมพี่น้องเช้าเด้อครับบัดนี้คนหนูก็สิพาพี่พาน้องมาเก็บกับกับยามมื้อเช้าเก็บกับเก็บหนูครับผม <laughs> เบิ่งครับผมนี่อันนี้ของพานสารนะครับ <laughs> พี่น้องเบิ่งนี่ครับติดมือขากลับเพิ่นนี่ครับเลยติดขากลับเพิ่นพี่น้องเบิ่งติดบ่วงสิ่งของเอ่อพานสารนะครับผมนี่เจ้าของพันมาอยู่ครับผมพี่น้องไปเอาห้ามเบิ่งกลับเฮาครับผมหลังแรกเข้าโอ้เห็นได้หมายแบบเป็นไงครับเนาะไปเบิ่งกันครับผมกินนี่ลีเหรอนะครับเพิ่นเขาหนูกินข้าวครับพี่น้องเบิ่งโอ้ครับผมเอาหมายเฮานี่ครับผมไปเบิ่งครับหลังแรกแหกหมายเฮาสิมีตัวบ่ครับพี่น้องโอ้โหพี่น้องครับผมมีตัวครับผมกำลังงามๆเขาเรียกงามหนูพุกครับผมนี่รุ่นลูกครับเดินรุ่นลูกเอ้ามาแล้วครับมาแล้วครับผมรุ่นลูกมันตัวแรกแหกหมายเฮามาแล้วครับผมบ่ฟ้าวบ่ฟ้าวใส่ได้ครับผมเช้านี่เราจะเก็บหนูได้ครับผมติดตามหลังต่อไปน้ำกันครับนี่มาแล้วครับผมใส่งามๆกระดูกกรอบๆกระดูกกรอบๆมาแล้วครับผมนี่ครับผมไปครับผมพี่น้องอันนี้ก็ของควานสารติแล้วครับผมนี่ครับโอ้ตายแล้วพี่น้องตายคาบวงเลยครับผมอืมโอ้หลุดขาดครับมันหลุดนี่มันคือมันหลุดได้ไหมโอ้หลุดว่ะต้องหลุดทั้งรันเลยโอ้มีอะไรโอ้มีอะไรไปกินครับไปกินหมดเลยเหลือแต่ไส้หลังที่สองเราอยู่นี่ครับผมดูครับจะมีตัวป่ะโอ้ดักดักไว้ข้างในครับผมเด็กคนนะดักไว้ข้างในเลยครับมีตัวบนโอ้โอ้ยซื่อๆอยู่ครับพี่น้องเฉยๆครับผมไม่มีตัวครับผมเราจะเก็บตุกเก็บกลับก่อนครับผมนี่ครับของพันสารนะครับผมติดอีกแล้วครับผมพี่น้องบงสิ่งบงสิ่งโอ้มันกัดไม่จนสิเบิดจนสิขาดแล้วครับผมเจ้าของมาท่านมาอยู่ ไปพี่น้องยามเขาเขาได้มาสามตัวแล้วครับนี่ นี่ครับผม หนูต้องขาสองหนูลูกหนูหนึ่งหนูพวกน้อยหนึ่งหนู สามตัวแล้วครับ ไปเบิ่งครับผม หลังต่อไปสิมีบ่เนาะครับเนาะ ยาวๆครับมื้อนี้บ่ค่อยหมานปานใดครับมื้อนี้พี่น้อง ขอโทษขออภัยลมแรง คาดการณ์ผิดครับไปเบิ่งฮูใหญ่อยู่ครับว่าถือบ่ครับผม ใส่ไปฮูใหญ่เลย หวยหนูใหญ่อยู่บ่ครับ โอ้ลมแรงพี่น้อง นี่ครับขวยผมมั่นใจพี่น้อง มึงกับขวยมัน มันสิมีตัวมาถือบ่เฮาบ่ โอ้โหแรงซื่อๆอยู่ครับพี่น้อง เหลือเชื่อเลยครับผม ขวยหนูใหญ่แต่ว่า บ่ถือครับผม พี่น้อง ขวยหนูใหญ่นะ อันนี้ขวยหนูใหญ่นะครับ นี่ครับผม บ่ถือครับผมโอ้ ไปพี่น้องข้างหลังต่อไปครับผม ผมหนูจัดการทะเลเลยครับ เรียบร้อยแล้วพี่น้องครับลูกหนูครับผมติดหางมัน ติดกกหางมันครับมันก็เลยดิ้นกัดเขา ครับผมติดตามหลังต่อไปครับ ไปแล้วครับพี่น้อง คันแท้สุดท้ายแล้วครับของหมายหนึ่ง ผมใช้สองหมายนะครับพี่น้องเมื่อวานไม่ได้บอกเพราะตั้งใจว่าเสียว เซอร์ไพรส์พี่น้องอีกหน่อย <laughs> เออนี่เลยเซอร์ไพรส์กักพี่น้องเอ้ยหมานกักนี่นี่ก็บ่ถือครับผม ฟ้าวหลายครับมื้อนี้ นี่อีกหมายหนึ่งครับพี่น้องมาเบิ่งดู มันสิมีตัวบ่ครับผมก็กะว่ามันสิมีตัวแหละครับผม เพราะว่า เอ่อ ผมเห็นฮอยมันนะครับเนาะ เมื่อวานบ่ค่อยถ่ายให้เบิ่งนะครับเด้อเพราะว่า ฟ้าวนำไปใส่สองหมายครับผม พี่น้องโอ้โหพี่น้อง ครับนี่ เป็นดังฟังอยู่ครับผมนี่ โอ้ยเห็นบ่พี่น้อง หนูรังตัวงามครับผม เห็นบ่พี่น้องฮอยมันแล่นครับ ผมก็ใส่ไว้ครับผมพี่น้องอืม บ่ผิดหวังครับผม ตัวกำลังงามกระดูกกรอบๆแล้วครับนี่หนุ่มทุ่งกุลาเพิ่นมักจังซี่แหละครับ ดูกรอบๆกรอบๆครับยำเบิดกระดูกเลยครับนี่ทอดกรอบๆครับผม ไปครับพี่น้องหลังต่อไปครับพูดเหลืออีกสองหลังสามหลังครับผม ไปเบิ่งนำกันครับสิมีตัวเพิ่มอีกบ่มื้อนี้ สำหรับหมายแรกของเฮานะครับผมนี่ นี่หมายแรกนะครับผมลมก็แฮงพี่น้องขอโทษขออภัยหลายครับแต่มีเสียงลมแทรกนะครับเด้อ ต้องขออภัยครับผม เช้านี้บ่ค่อยหมานปานใดพี่น้อง เลยบ่ค่อยสิมีแฮงเว้าปานใด <laughs> ไปเบิ่งหลังต่อไปครับพี่น้องทั้งพู้นเนี่ยใกล้ฮอดแล้วครับผมอีกแป๊บนึงครับผม นี่ครับใกล้ฮอดเขางามครับพี่น้องเอ้ยเขาเหลืองๆนี่หมายผมอยู่ไสเนาะ ทางหน้าเด้ครับผมพี่น้องไปเบิ่งนำกันครับ นี่ครับ โอ้ยซื่อๆอยู่พี่น้อง โอ้ยซื่อๆอยู่ สงสัยมันไปถือตัวพุ่นแล้ว มันเล่นสายเดียวกันนะครับเนาะ ใส่ไปผมใส่ไปทางน้ำนะครับ สายเดียวกัน คือว่าสิมีหลายตัว มีตัวเดียวสั่งไว้ไปไปหลังต่อไปครับผมโอ้ทางหน้าครับผม โอ้ลมแห้งพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ไม้นี่ครับผม เมื่อคืนถือไปตัวนึงนะครับนี่หลังนี่ เมื่อคืนถือไปครับผม ตัวมือนี่ เมื่อคืนถือไปมือนี้ครับผมผมใส่ไปนี่ครับติดไปตัวหนึ่ง แต่ว่ามือนี้กลับผมย้ายหม่องผมว่าใส่หม่องไหนเนาะบัด ใส่ทางไหนเนาะ ใส่ทางขวา โอ้พี่น้องนี่ครับผม โอ้ใส่นี่ครับอืม นี่รุ่นรุ่นกันครับผมโอ้รุ่นรุ่นหลายครับผมนี่ นี่ครับ รุ่นเดียวกันเลยพี่น้องเลย เออหนูอยู่โซนนี่เนาะบ่ได้ นี่ครับผมตัวน้อย แต่ก็เอาครับผม ดีก็บ่ถืออยู่เนาะพี่น้องอืม ขี้ไต้นิ่มครับผม หลังนี่ถือสองตัวเลยครับขึ้นนี่ นี่ได้สองตัวครับผมไปพี่น้องหลังต่อไปครับผม หลังสุดท้ายมาดูน้ำกันครับสิถือบ่ถือ หลังสุดท้ายอยู่นี่ <coughs> ไปล่ะ นี่ครับอยู่ทางนี้ โอ้ยลมแห้งพี่น้องเอ้ย ตาย เข้า เดี๋ยว เอาหม่องลงก่อน วางหนูก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวไปปิดกล่องกันให้มันลมแห้งครับ โอ้ยพี่น้องซื่อๆอยู่ครับผม นี่นะไม้เท้าซื่อๆอยู่ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งไอ้หลังไม้ซองกันครับพี่น้อง ทางพุ่นสิเป็นจังไดมื้อนี้สิหมานคือมื้อวานบ่เนาะ ผมผมว่าผมใส่สามตัวเอ้ยสามหลังได้สองตัวนะครับผมมื้อนี้สิไปเบิ่งกันว่าสิมีหมานบ่ เออ ข้าวโพดถิ่มไว้เลยครับไว้ให้มันกิน ถึงหมายที่สองนะครับเด้อนี่นี่ครับผม ข้าวเหลืองงามขนาดครับพี่น้องเอ้ยแดดก็สูงละ เบิ่งครับหลังแรกเฮา โอ้ยบ่ต้องเบิ่งยากครับเห็นไปแว่อยู่ บ่ลั่นซ้ำพี่น้องเอ้ยหลังแรกก็ได้ หมายสองหลังแรกบ่ลั่นนะครับ โอ้ย ทางปันหยัง อืมบ่ลั่นพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้องโจโลอยู่ <laughs> เฮ้ยแต่หนูน้อยอะ หนูใหญ่มามาตั้งพี่ครับ ไปพี่น้องหลังต่อไปครับ ฟ้าวพี่น้องสามหลังนะครับหมายที่สอง หลังที่สี่ถือว่าพี่น้องทั้งหน้าเฮานี่ครับผม โอ้ยลมก็แห้งพี่น้อง ยางยากเพิ่นเอาไม้มาวางทั้งข้างหน้าครับ หลังที่สามหลังที่สี่ครับพี่น้อง เบิ่งสิมีโตบ่ หลังที่สี่ ใส่ปวดไปอย่างแปลนเลยพี่น้องเบิ่งว่ายากแล้วครับผมคันมีโต โอ้ยพี่น้องเอ้ย ไงท้องปลาลานครับผมนี่ ผมว่าแล้วนี่ครับข้าวโพดหวานครับ สูตรสองครับผมมาแล้วครับผมนี่ ยอมรับสภาพเลยครับ ไงท้องปลาลานเลยครับผมพี่น้อง พอแล้วห้อยยางหมูเมียกเปียกครับผม ห้อยหนูน้อยเลาะนี่เอง ตัวใหญ่ทั้งไทยบ่ตัวใหญ่ เห็นไหมครับพี่น้องที่มีตัวใหญ่ถือครับบ่มื้อนี้ ไปลุ้นน้ำกันครับผมหลังหน้านี่ครับผม นี่ค่ะหกหลังเจ็ดหลังนี่ครับผม นี่ครับ ตัวงามหลังหักเลยครับมื้อปีนี้หนูเขาเลิกขนาดพี่น้อง กินเงี้ยเลิกครับทุกมื้อสิปี ปีกายถือแต่ข้อเลยครับปีนี้รู้สึกสิเขาเลิกก็เก่า มันหิวแห้งบ่ นวดหอมหอมหอมคักพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปพี่น้องติดตามหลังต่อไปครับผม นี่ครับหลังต่อไปทางหน้าเฮาเด้ครับผม สิมีตัวอีกบ่ ห้อยกัดห้อยยางมันคือเด้อพี่น้อง พี่น้อง เสียกมันสีตึงๆ สีตึงๆพี่น้องอ้าวมีตัวครับผมนี่ครับ เปิดกล่องมาเลยให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับผมนี่ ตัวที่สองเข้ามาแล้วครับผมหมายที่สองนี่ครับผมนี่ ตัวรุ่นๆเพื่อนครับผมพี่น้องนี่ครับ ได้หนูมาอยู่ข้างใต้ครับพี่น้อง นี่ครับผม ข้าวโพดหวานครับผมสูตรสองครับผม ในเรียงครับ สูตรสองมาแล้วนี่ครับผม จัดไปครับพี่น้องหลังตัวที่สองครับหมายที่สอง หลังที่สามที่สี่ที่ห้าครับผมถึงเลี้ยงตัวเลยครับหลังที่ห้า เดี๋ยวไปเบิ่งหลังที่หกครับที่ถือว่าพี่น้อง หลังที่หกเข้าสิหมานคือกันบ่ครับผมไปเบิ่งครับผม ครับพี่น้อง โอ้ยจักสิเอียงข้างในแล้วกล้องพี่น้อง ลบลบเดี๋ยวส่องมันกันครับพี่น้อง หมายอยู่นี่ครับ <laughs> เห็นหมายบ่พี่น้อง ส่องมันกัน โอ้ยซื่อๆอยู่พี่น้องนี่ บ่มาครับหลังนี่ มันมาบ่ทันหอดติดตรงพี่ก่อน ไปพี่น้องขออนุญาตเก็บกลับก่อนครับ พี่น้อง ไปครับผมยามต่อครับนี่ผมใส่ไว้ในในมันครับผมโอ้ ยางยากพี่น้องน้ำมันเข้าหน้ามากครับผม เขาอุดน้ำน้ำเข้ามานะน้ำเกือบท่วมกลับไปแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ เบิ่งครับพี่มันมาน้ำมาพี่ครับผม อู้ โอ้ โอ้โหพี่น้อง เออคือเจอของจริงแล้วครับนี่ครับผมบัดนี้ นี่เป็นได้บัดนี้พี่น้องเอ้ยนี่ครับ เห็นห้อยยางยางเห็นห้อยยางยางอยู่ครับผม นี่ครับ มาแล้วครับพี่น้องเออเออนี่ครับ ใส่งามๆมาแล้วครับ แม่หนูแม่ เป็นไดครับบัดนี้ การขอสิครับแม่แม่ ว่าเห็นห้อยมันยางมากเลยครับผมมันกินหอยกัดหอยมาเลยครับ ห้อยมันขวดพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ครับผม โอ้ใส่เนี่ยครับต้องการ นี่ครับ มาแล้วครับใส่งามเฮา พี่น้องเบิ้ง นี่ครับผมเห็นห้อยล่างๆมันมากครับผม มันยางมากผมห้อยขวดดินมาเลยครับเห็นบ่พี่น้อง ครับที่หันหามันนะครับเขาจะเบิ่งเล็บมันครับผมเนาะ ถ้ามันขวดกินบักหอยมานำทางเลยครับผมเห็นบ่ เมื่อวานผมเห็นผมก็ใส่ไว้ปั๊บ บ่ผิดคาด มันจะมีห้อยเล็บให้เราเห็นอยู่ครับผมพี่น้อง ปั๊บเลยครับผม โอ้เขาพอดีพอดีตรงหนาเป๊ะเลยครับผม นี่ครับผมว่างมือนี้ครับ เห็นไหมพี่น้อง เห็นปะ ผมว่างมือครับนี่ มันพ่นมาข้างหน้าหน่อยนี่ เข่าการข้อเลยครับปั๊บโอ้ยบไดีดินเลยครับผม สุดยอดครับพี่น้อง นะครับหลังต่อไปครับผม หลังต่อไปทั้งพูดนะครับข้างๆทุ่งนะครับไปเบิ่งกันครับผม ไปเบิ่งหลังที่เจ็ดครับผม เจ็ด แปดเก้าสิบเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองหลังครับตรงนี้ หมายสองสิบสองหลังฮะ พี่น้องหมายเขานี่ได้ยินเสียงหนูห้อง แต่เธอ โอ้โห ตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ย เบิ่งครับโอ้ลูกมันลูกมัน พี่น้องเห็นบ่นี่ลูกมันครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเก็บหนูนะครับผม สวัสดีครับก็มาสรุปผลย้อนผลงานกันนะครับผมพี่น้อง ได้ทั้งเบิด สามห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตัวพอดีครับพี่น้อง ก็มีตัวงามเป็นหนาเป็นตาอยู่ตัวหนึ่งครับเนาะนั่นก็เป็นหนูอ่ากำลังรุ่นๆนะครับผมนี่ นี่ครับหนูรุ่นๆ หนูรุ่นสองสี่ หกตัวครับหนูรุ่นรุ่นหกตัวครับพี่น้องนี่ครับ ลมแห้งนี่ได้พี่น้องขออภัยครับ ครับผมเช้านี้คนล่าหนูก็ฝากช่องน้อยๆของคนล่าหนูนำเด้อครับผม ก็อย่าลืมเข้ามาเบิ่งแล้วกันถือใจก็กด ซับสไครบ์ นะครับผมกด ไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจของคนล่าหนูนะครับหรือว่ากดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่ติดตาม แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคนล่าหนู ยามคนล่าหนูลงไปเบิ่งนะครับพี่น้องก็จะได้เบิ่งคลิปของคนล่าหนูนะครับเนาะ ทันทีท่านใดนะครับ ผมท่านใจเด้อนะ <laughs> เอาละครับผมตอนนี้คนกับหมายสำหรับสองหมายนะครับหมายแรกอะ มีหนูหน่อยมาหนูลงขามาสามตัว แล้วก็หนูใหญ่หนูรุ่นๆมาสี่ตัวครับผม มาได้อยู่นี่สามตัวครับนี่ครับ หนึ่งสองสามครับผม นี่ครับ นี่ครับหนึ่งสองสามครับ หนูรุ่นกำลังหลายครับผมประมาณ เดือนเอ่อ มีนาเมษาครับหนูรุ่นนี้สิใหญ่ เป็นบ่าวเป็นสาวนะครับเนาะแต่ว่าเฮาก็มาใส่ก่อน นะครับ มันก็หลายอยู่ครับผมพี่น้อง เอาละครับผมสวัสดีคนล่าหนูลาพี่ลาน้องนะครับผม สวัสดีครับ